สวัสดีค่ะ ชื่อมาเรียค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนประชาอุทิศจันทาปนุสรณ์ งานอดิเรกของหนูก็คืออ่านนิยายกับแต่งนิยายค่ะ แล้วก็ โตขึ้นหนูยังไม่รู้ค่ะว่าอยากเป็นอะไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาริยาแก้วจงคุณค่ะ อายุ สิบ ปีค่ะงานอยู่โรงเรียนประชาธิปจันทานุสรณ์ค่ะ งานอดิเรกคือ ไปสอนกับแม่ส่วนงานส่วนโตไปหนูอยากเป็นอะไร หนูอยากเป็นหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไร คนอื่นก็จะได้รู้จักมากขึ้นว่า
สวัสดีค่ะชื่ออันอันค่ะอายุสิบขวบ
อาริยาชอบทำอะไรเป็นพิเศษนอกจาก
อยู่โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวชค่ะแล้วก็สิ่งที่ชอบจะเป็นการเต้น
งานอดิเรกที่ไป ไปกับแม่แล้วเนาะ หนูอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ชอบทำเช่นชอบพูดหรืออะไรแบบนี้
การ ออกไปเล่นพวกของกลางแจ้งอะค่ะ ไม่ว่าจะวิ่งจะทำนู่นทำนี่ชอบหมดเลยค่ะ
คนอื่นก็ไม่รู้ว่าหนูชอบอะไรมากที่สุดเนาะ
แล้วก็
โอเคก็
จะชอบวาดรูปค่ะ
ตอนนี้อันอันเขาไปลองซ้อมแล้วก็ถ่ายใหม่อยู่เดี๋ยวรอส่งเคลียร์มาของมาเรียยังไม่มา
เอ่อแล้วก็อยาก เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ ธุรกิจอะไรก็ได้ค่ะแต่ให้มันมีชื่อเสียงหน่อย
ส่ง ประมาณสองวัน
แล้วก็สิ่งที่อยากพูดก็คือหนูชอบเป็นคนชอบขายของค่ะ ออกแบบค่ะ แล้วก็เต้นค่ะ
ต้องแล้วส่งเสียง